เรียนไหมผู้บริหารหล่อนะทุกคน จ้า
คิมมอนครับคิมมอนวโรดมครับผม bkc สายครับผม
เออวัยรุ่นวุ่นวายรักนะ
ใช่ครับ
ป่า
ครับคอปเตอร์นะครับ BKC SV5 ครับรุ่นใหม่วัยรุ่นวัยรัก
จ้า
บาสเด็กอ้วนครับ
ด้วยนะคะมีกฤตินันท์และตันการ
ผมว่าอันเนี้ยมีแต่ฟ้องฟ้องนั่นเลย ฟ้องฟ้อง อะไรอ่ะ อ้าวมีเพื่อน เออใช่ อันเนี้ยมีแต่ฟ้องฟ้อง ถามจริงว่าทีมนี้ส่ง ใครมีบัตรประชาชนแล้วบัตรที่29ที่บัตรประชาชนเลข29
ลงท้าย
ที่ปีหนึ่งแล้ว29 ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเปลี่ยนเลขไปเรื่อย
ค่ะ
เอางี้ในตัวเลขบัตรประชาชนมี2 กับ9ติดกัน มีเปล่ามีเปล่า
มาลักที่ได้ไหมอ่ะ
ก็น่าจะได้นะเพราะว่าเขาแค่บอกว่า2 กับ 9 ติดกัน 9 ก็
โอ้ย
มีรอบนี้บัสการันตีว่าไฟจะไม่ดับแล้ว บัตร300
3 ชั่วโมง
50ที่
<laughs> บาจิ้มบาจิ้ม บาจิ้มบาจิ้ม
พี่ทักรวยแล้วนะ ทำอะไร เป็นสตังค์ได้ไหม เป็นสตังค์ได้ไหม เราเขียน1,000 1,000นะ แล้วเขียน อ่ะบาสไม่ twerk คิมมอน twerk ก็ได้ ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวก็ดูครับ อยากมีหมอน twerk แต่ว่าไม่ได้ twerk ตรงนี้นะ เส้นเมน
ครับผม
ลูก500นะเดี๋ยวแม่กดไม่ได้
ครับแม่
ต่อที่เกือบ20แล้วเนี่ย เร็วคิม
คิมก็พยายามอยู่
คุณลุงต่างชาติฝากมา
เหรอขอบคุณครับพี่ tangmo
ไม่มีซองค่ะ
เฮ้ยเอาอะไรขนาดนั้นล่ะ
เอาไปโอ้อยากไป
มีน้องเปล่ามีน้องเปล่ามีน้องชายน้องสาวเปล่า เอาก็ได้จะฝากให้น้องเธอก็ได้ขอบคุณครับขอบคุณนะเออไม่ต้องให้ขนาดนี้ก็ได้
ขอโทษลูกขอโทษพ่อขอโทษพ่อ
คอปเตอร์
อันนี้ เปล่าไม่มีซองเลยขอบคุณครับ
บ๊ายบายเตอร์